แล้ววันนี้นะฮะอยากจะให้พระอาจารย์สมปองนะครับให้แง่คิดกับพุทธศาสนิกชนทุกๆท่านแล้วก็ เอฟ ซี ของบริษัทฮาไม่จำกัดสักนิดนึงครับ
ก่อนจะฝากของตัวเองอาตมาฝาก เอฟ ซี ของฮาไม่จำกัดท่านแรกก่อนพี่อุดมพี่โน้ตอุดมแต้พานิช
ฮะ
ตอนที่ไป วิ่งกับพี่ตูนที่อีสาน
ครับ
พูดประโยคนี้มาเลยฮะผมชอบฮาไม่จำกัดมากเลยติดตามเรื่อยเลยพี่โน้ตอุดมพูดในในในเฟซไลฟ์ฮะ
ขอบคุณพี่โน้ตด้วยนะครับ
พี่โน้ตอุดมมีข้อคิดอย่างหนึ่งที่อาตมาชอบมากเลยก็บอกทำก็โดนด่าไม่ทำก็โดนด่าเลือกทำดีกว่าขณะที่โดนด่ายังมีอะไรให้ทำ เหมือนเราเทศสนุกเนี่ยเราโยมเล่นตลกให้คนสนุกให้คนผ่อนคลายให้คนมีความสุขเนี่ย
ครับ
มัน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 เป็นความสุขมันเป็นพลังชีวิตนะฮะมีสุขก็ต้องมี
ถูก
มีเสาร์นะมีวันอาทิตย์แล้วก็เราไปพักผ่อนกันด้วย
ไปเสาร์ก่อน เราไปเข้าไปฝั่งใกล้ๆ
มีสุขก็ต้องมีทุกข์
ถูก
มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ
นี่แหละ
มีสรรเสริญก็มีนินทาเคยถูกคนนินทาไหมฮะ
โอ้
ถูกนินทาโกรธไหมฮะ
โกสิครับ
อย่าด่าคนนินทาเราว่าสารแหน่เขาอาจจะเป็นแฟนพันธุ์แท้เราก็ได้ ใช้อารีจะมีคนชมใช้อารมณ์จะมีคนชังทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์เราใช้อารีเข้าไปก่อนเราก็จะมีคนชมเราอุ้ย นิ่งเนาะทำใจได้เนาะให้อภัยได้เนาะแต่ถ้าเราใช้อารมณ์ปุ๊บจะมีคนชังเราทันทีฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำอะไรดีๆเจตนาดีแล้วยังมีคนว่าอยู่ก็ขอให้เข้าใจเขาฉะนั้นเวลาใครชอบใครชังช่างเถิดใครเชื่อใครชูช่างเขาใครด่าใครบ่นทนเราใจเราร่มเย็นเป็นพอเชื่อเถอะว่าได้ประโยชน์มากมายในการที่เราทำให้คนหัวเราะทำให้คนมีความสุขไม่ว่าเราไม่ว่าทีมงานเนี่ยเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่นะมีคนชมมากว่ามันช่วยได้นะมะเร็งร้ายในอารมณ์มันหายไปมะเร็งจริงๆมันก็ไม่เกิดขึ้นด้วยนะ
ครับ
ตามหลักจิตวิทยามันมันได้ด้วยยิ้มหนึ่งครั้งหน้าเป็นสีชมพูยิ้มสองครั้งหน้าเป็นสีแดงละเรื่อยิ้มทั้งวัน
ถ้ายิ้มทั้งวัน
สีธัญญา
แน่โอ้โหคดีพลิก
อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความสุขฉันก็ขอให้เราได้ทำต่อไปเพราะเราเจตนาดีเราไม่มีเจตนาร้ายอาตมาแซวตรงๆท่านนายกท่านรองนายกคืออะไรเงี้ยแซวด้วยความรักจริงๆถ้าไม่รักก็ไม่แซวหรอกเงี้ยแล้วจริงๆท่านก็มีความดีมากมายหกปีที่ท่านอยู่มาท่านก็ทำความดีมากมายเนี่ยอาตมาก็เราก็ต้องมองความดีแต่เนี้ยอาตมาก็มองมาหกปีแล้วนะ
ครับ เดี๋ยวก็ต้องมีดี
ไม่ต้องห่วงแล้วเราแซวนิดแซวหน่อยหยอกนิดสะกิดหน่อยคุกไม่ได้ขังหมาขังแมว
หยอกเล่นกันนะ
แล้วขังใคร
ขังเราตั้งเซตนี่แหละฮะ
นะครับ
ไม่ต้องเชิญมาแล้วนะ
ชีวิตคนเราเกิดมาอายุเท่าไหร่เรารู้นะเหลือเท่าไหร่ไม่รู้
โอ้โห
ใช้เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตเราจะห้าปีสิบปียี่สิบปีร้อยปีก็แล้วแต่
ครับ
ให้คุ้มค่าสร้างสรรค์เป็นประโยชน์มากสุดจะสร้างเสียงหัวเราะ
ครับ
จะสร้างสิ่งดีๆให้เกิดกับประเทศกับโลกใบนี้เก็บขยะลดใช้ถุงพลาสติกหรืออะไรปลูกต้นไม้อะไรดีๆให้เราทำไปเลยฮะแต่มาว่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วถ้าเกิดทำแล้วคนยังไม่ชมอย่าฝากความดีไว้ที่ปากของใครอุ้ยเก่งจังเลยเล่นเก่งจังเลยสนุกจังเลยไม่ต้องนะไม่ต้องไปรอให้ใครชมเราทำปุ๊บเรา happy มีความสุขกับสิ่งที่เราทำเลยเราก็จะเป็นอะไรที่เป็นพลังชีวิตให้กับตนเองให้กับคนอื่นแต่ถ้าเกิดถ้าเหนื่อยและท้อก็คนแท้ไม่ท้อคนท้อไม่แท้และท้อแท้มาจากเมืองจีน เอาให้ข้อคิดจริงๆดีกว่าม้าเร็วยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อน
มีสักอันไหมฮะ
เดี๋ยวผมขอเสริมได้ไหมครับท่าน
ได้ครับ
อ่า
ฟังธรรมะแล้วจะไม่โง่แต่ถ้าฟังโปเตโต้ถึงมีรักแท้ก็ดูแลไม่ได้
โหอันนี้ห้าปีนะ ห้าปี
อาจารย์มันเล่นอยู่
อาจารย์เล่นอยู่
เอาของใหม่สิไปเอาของเก่า
ของใหม่ของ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 
ฟังธรรมะแล้วจิตใจจะดีไปฟังพจน์สายอินดี้ขอโทษที่เขามาเป็นวันยิงกองสารน้องกองแซง
อาจารย์นี่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเลย
เอาละครับผมวันนี้
อ่า วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพระอาจารย์พระมหาสมปองด้วยครับผมครัับ
คร บ
ยุวโนสุขังพระลัง
สาธุ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.